ข่าวต่อไปนี้อยากให้
อยากให้คุณแม่เล่า
ตกใจว่ากลัวแม่มาไม่ทันเล่านี่เพราะไม่มีใครมีประสบการณ์
เอ๊ะ
โอ้เธอนั่งรถจนแบบไม่เคยเจอรถติดขนาดนี้เลยอะ
ตรงเท่าแม่เลย
นั่งจนเมื่อยเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นั่งจนน้ำตาไหลว่าเธอทำอะไรอยู่วะ
เออ
เนาะเอาละ
ข่าวนี้แม่ต้องเล่า
วันนี้เรียกได้ว่าคนที่ทำจมูก จริงๆแล้วขอให้เลือกคลินิกที่ดีๆนะฮะไปแบบคลินิกที่ถูกต้องเลยกัน
อืม
อืม
นางสาวน้ำอายุ37ปีแล้วก็นางสาวเต้เนี่ยอายุ25ปีผู้เสียหายเนี่ยเดินทางเข้าร้องขอความช่วยเหลือกับทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยหลังจากถูกแพทย์ศัลยกรรมชื่อดังที่เคยทำคนไข้เสียชีวิตถามว่าเคยไหมเขาเคยทำคนไข้เสียชีวิตจากการดูดไขมันมาแล้ว
อืม
ใช
แล้วปรากฏแล้วพ้นโทษมาแล้วด้วย
่
พ้นโทษมาแล้ว
อืม
กลับมารับจ้างเป็นหมอศัลย์อีกครั้งหนึ่งฮะ
โอ
อื้อฮือ้
ก็แปลว่าใบอนุญาตไม่มี
จริง
อุ้ยย่าน
ใช้คำว่าหมอชื่อดังด้วยนะเนี่ย
ๆขออนุญาตย้อนกลับไป
แม่ย่านเลยเหรอ
ย่านแถวห้วยขวางเนี่ยแหละ
ว้าย
อุ้ยย่านนี้น่ากลัวมาก
ว้าย
ไม่แล้วก็มีเรื่องเล่าเยอะอยู่แล้วตรงเนี้ยคลินิกเนี้ยมีเรื่องเล่า
เออ
ย่านนี้มีเรื่องเล่า
เยอะจริงๆเรื่องเนี้ยมีเรื่องเล่าบางคนเนี่ยลูกค้าหน้าพังไปเลยนะฮะ
โอ้ย
อืม
จริงๆแล้วก็หลายคนเนี่ยสิ่งที่ได้รับของแถมมาคือลูกค้าเสียโฉมไปหลายราย
อา
คือนางสาวน้ำเนี่ยเขาเปิดใจเผยว่าตนเองเนี่ยเห็นจากรีวิวจากคนที่รู้จักไปทำหน้าผากที่คลินิกดังกล่าวมาก็สวยดีนะสวยดี ตนจึงสนใจไปแก้จมูกส่วนใหญ่จมูกเวลาไปทำมาแล้วชอบต้องเอามาแก้
อืม
อ่า
นึกออกปะล่ะ
อืมอืม
เมื่อวันที่17มกราคมเป็นเคสรีวิว เนี่ยก็จ่ายแค่
อ่า
ค่ะ
25,000หลังจากทำไป 7วัน
คุ้น
อืม
มันก็จะมีการถอดเฝือกกันนะฮะ
อืม
เห็นว่าทรงไม่สวยเลยโทรไปหาหมอหมอมันไม่สวยอ่ะหมอเอางี้ไม่สวยก็มาแก้
อืม
เออเลิศ
มีการถอดซิลิโคนเข้าออกเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกเนี่ยถึง3ครั้งใน1อาทิตย์นะฮะ
เออ
อา
ว้าย
แผลยังไม่ทันจะแห้งเลย3ครั้งใน1อาทิตย์น่ะ
อืม
อุ๊ย
แก้ไขซ้ำไปซ้ำมารวมแล้ว16ครั้งในระยะเวลา1ปี
โอ้โฮ
16 ครั้ง
ฮะ
16ครั้งใน 1ปีแล้วนั่นคือ
ไม่
มันแก้ได้บ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ผลที่ออกมาฮะ
อุ้ยเหมือนอยู่นะเหมือนพี่ปอย
ปกติมันต้องพัก
ใช่ๆๆ
จมูกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอคะ
จนในที่สุดคุณ
แล้ว
ไอ้
เอาเข้า
นั่นคือ
ยา
ออกคุณคิดดูขนาดแผลปกติมันยังติดเชื้อได้เลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วคุณเอาไอ้สิ่งเหล่านี้เข้าไปในร่างกายคุณแผลติดเชื้อ
โอ้ย
จมูกติดเชื้อพอแจ้งหมอหมอบอกเอาอย่างนี้
ค่ะ
ไปซื้อยาแก้ปวดมา
ฮัลโหล
หมอบอกให้ไปซื้อยาแก้ปวดอ้าวไม่พอใช่ไหมไปซื้อยาฆ่าเชื้อมาฉีดเอง7วัน7 ขวด
ฮะ ฉีด
ขวดละวัน
หมอมันไม่ได้เปล่า
แต่ปรากฏว่าความจริงแล้วเนี่ยเอาตามการแก้จริงๆอ่ะ
ค่ะ
มันจะต้องถอดซิลิโคนออกมาแล้วต้องไปโอ้โห
ถอดเราก็ต้องพัก
ต้องพัก
น้องต้องไปเอาไว้ UV ต้องไปอะไรไอตัว
ต้อง
ค่า
ซิลิโคนถ้าใช้ซิลิโคนกับ
ไปไว้ UV ด้วยเหรอคะ
เชื้อ
ฆ่าเชื้อก่อน
หมายถึงใช้อันเดิมอะเหรอคะ
อ่ะมีใช้อันเดิมได้นะคะซ
อ๋อเหริอ
ลิโคนถ้ามุดแกนบางอันอ่ะใช้อันเดิมถูก
เหลาใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ชอบเหตุผล
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันมีวิธีแก้แบบใช้อันเดิมได้ไหมได้ แต่ขณะเดียวกันต้องเอาไปเหลาไปฆ่า
อืม
UV ต้องไปหาระบบพาสเจอร์ไรซ์แบบ
ไม่แต่อาทิตย์เดียว3ครั้งหนูว่าเกินไปอ่ะ
อันนี้มันไม่ใช่แล้วล่ะอันนี้มันไม่ใช่วิธีการทางการแพทย์แล้วล่ะ
คือสุดท้ายก็คือให้ฉีดไป7 วันถูกไหม7 ขวด
ถูก แล้วก็ไม่มีการถอดพักจมูกเลย
อืม
อืม
นี่
รักษาต่อไปเรื่อยๆ
โอ๊ยตาย
ตลอดเวลาการแก้จมูกเนี่ยตนก็เคยถามหมอไปว่าหมอ มันไม่เห็นจะดีขึ้นเลยอ่ะ
เออ
ทำไมหมอให้ทำอย่างนี้อ่ะ
อืม
หมอบอกเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง
อ่ะ
เดี๋ยว
เพราะเคสของเราเนี่ยเป็นเคสที่แก้ยากเหลือเกิน
เพราะอะไรแม่
เพราะพื้นฐานจมูกมันไม่สวย
โอ้
แรงมา
ก็เลยต้องไปหาหมอไงก็คือพื้นฐานกูไม่สวยไงคะ
ก เออ เออ
ฟิลมาก
จากนั้นก็ได้ไปแก้จมูกกับหมอคนดังกล่าวครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
อืม
อืม
ถามว่าดีขึ้นไหมมันก็ไม่ดีขึ้นครับ
อุ๊ย
จึงตัดสินใจบอกกับหมอหมอหนูขอยุติการรักษาแล้วนะ
อืม
อืม
เพราะทำไปแล้วมันมีแต่แย่ลงแย่ลงมันไม่มีคำว่าดีขึ้นเลย
อืม
อืม
หนึ่งการเดินทางมาทำมันเสียทั้งค่าเดินทาง
ใช
ค่ะ
่
แล้วมันเจ็บตัวด้วย
ไม่แล้วบางทีมันต้องหยุดงานไงคะถูกไหม
อืม
ไม่โดนไล่ออกจากงานเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ย
โอ้
ว้าย
เพราะเขาหยุดบ่อยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ที่ผ่านมาเนี่ย เราโดนไล่ออกจากงานเพราะลาเยอะ
โอ้นี่
คุณคิด
อุ๊ย
ไง
ดูว่าเอาจริงๆเราคิดถึงเขาเวลาจมูกเน่าๆไปใครจะกล้าไปวะ
โอ๊ย
ใช่เราก็ต้องไปลา
ไม่กล้าหรอก
ถูก
งานไปรักษาเนาะ
ในที่สุดเขาบอกโอ้โหถ้าทำ คือแก้ขนาดเนี้ย เขาไม่ไหวอยู่แล้วในที่สุดเนี่ยโดนไล่ออกจากงานเพราะลาเยอะ
จริง
ชีวิตทุกวันเนี่ยพังหมด
อ๋อ
อืม
มันส่งผลเสียกับชีวิตหมดเลย ปัจจุบันเนี่ยไม่กล้าเจอหน้าคนต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา
ต้องปิดเอาไว้
หลังจากแจ้งการยุติขอการรักษาเนี่ยหมอปัดความรับผิดชอบฮะดังนั้นจึงอยากร้องเรียนให้คุณหมอเนี่ยเอางี้นะชีวิตมันก็พังไปแล้ว
ครับ
อืม
ขอให้ช่วยเรื่องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นหน่อย
อืม
อืม
ยังไงอ่ะมันจะปล่อยให้หน้าเน่าจมูกเน่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอก้
ไม่ได
อืม
คือมันจะต้องไปรักษากับหมอที่เป็นแบบว่า
เฉพาะทาง
specialist อะอยู่นึกออกป่ะเนื่องจากไม่อยากเจอหมอคนเดิมที่แก้อีกแล้ว
อืม
แก้มานะครับ ครั้งที่5ครั้งที่6ก็ได้ไปเช็คประวัติหมอ
อ๋อเขาเริ่มอ๋อ
พบประวัติหมออ๋อผลงานล่าสุดคือทำคนไข้เสียชีวิต
อ่า
นั่นคือผลงานล่าสุดที่ชื่อดังในออน
อืมชื่อดังเลยดูสิ
ถ้าสมมติไปเช็คเลย
อืม
นะฮะแล้วก็หมอก็ติดคุกมาแล้วด้วยนะ
ไม่แต่คือถ้าติดเราคือ
รู้แต่ตอนนั้นเราเข้าใจเราพวกเราพูดกันว่าเรามีโอกาสที่จะหาหมอใหม่เรามีเงินถูกต้องแต่เขาเสียไปแล้วตอนนั้นน่ะตกใจเวลาที่ไปเช็คประวัติหมอปุ๊บหมอเคยทำคนไข้ตายหมอเคยติดคุกแต่ตอนนั้นจะให้เขาทำยังไง
ตอนแรกยังไม่รู้ไงใช่ไหม มันต้องไปจ่ายเงินทำใหม่แก้
อืมมันทำไปแล
มันทำไป
้วอ
นี่ก็แพงอยู่ดีอีกอืม
แล้ว
า
ถอนตัวก็ไม่ได้ไง
โอ๊ยสงสารมาก
อืม
ขณะเดียวกันทนายรณรงค์กล่าวว่าจะพาผู้เสียหายไปตรวจร่างกายแล้วก็จะนำผลตรวจเนี่ยมาใช้ในการประกอบคดี
เลยอะ
อืม
แล้วก็จะไปแจ้งความกับกองปราบปรามรวมถึงสคบ
อืม
อืม
นะฮะเพื่อให้เข้าไปตรวจสอบคลินิกดังกล่าวได้มาตรฐานหรือเปล่า
คนถามมาเยอะมากบอกว่านี่หมอจริงใช่ไหม
อืม
ใช่จริงๆ
เป็นหมอค่ะแต่เคยประมาท
จริงๆมันอันตราย
เตรียมเสียงไว้ลูก
มาแล้ว
เนาะเพราะว่าบางทีแบบเรื่องของการติดเชื้อเรื่องอะไรอย่างนี้อีกอะต้อง
เรื่องใหญ่
เอาหน่อยแม่
ระมัดระวังมากเลยอะ
ไปฟังเสียงผู้เสียหายกันสักนิดนึงฮะ
อันนี้เสร็จแค่ค่าทำอย่างเดียว25,000ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนที่ แล้วแต่แบบราคาแบบ
ข้างหน้าค่ะแม่
อืม
วิธี
เท่าไหร่อะแม่เอาเท่าไหร่อะเท่าไหร่ถึงจะพอ
เมื่อกี้เราถามเลยราคาเท่าไหร่ปกติ 25,000นี่คือราคายังไง
ไม่รู้ พี่ว่า
มันก็มีคือเหมือนแบบถ้าเป็นซิลิโคนมันก็มีตั้งแต่เนี่ยค่ะ 2-3 หมื่นไปจนถึงแบบ
ฮะ พี่ว่าดวงแล้วแต่โอเคเช็คหมอมา
5-6 หมื่น
วันนี้ไอ้25,000ทำออกมาสวยก็มี
อืมใช่
อืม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 
อืมจริง
อ่ะสองเราจะไปดูที่ราคาไหมแต่ก่อน
อุ้ยมีคนชี้บอกคนนั้น
จะทำอ่ะ
แต่นานแล้วไหมอันนั้นน่ะของพี่ตั๊กอะ นานแล้ว
25,000
สมัยนี้ยัง
มันจะไปวัด
นี่ไงแสนกว่า
ได้อยู่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
หนูขา
แสนกว่า
มันว่ามันยังมีมันมี
มันได้
ใช่ไหมคะอืม
ค่ะ
บางคนทำ7,000ออกมาสวยก็มี
เนาะ
อืม
แต่บางคนส่วนใหญ่แล้วอะถามว่าราคาเท่าไหร่ พี่พูดไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่มันถึงจะพอณวันนี้เพราะหลักล้านก็มี
โอ้
หลักแสนก็มี
อืม
อืม
จมูกเป็นล้านเหรอคะ
ล้านค่ะ แล้วหมอเนาะตักน้องหมออะไรนะที่ต้องรอที่ทำให้ฮะนะเกือบล้านนะ
หมอด้วยไง
เป็นล้านเลยเหรอ
หมอสมศักดิ์อย่างเงี้ย
อ๋อเขาทำให้ดารา ดังๆเยอะ
ถูก
แต่ก็อาจจะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ชื่อ
แต่คุณออกมามัน
โปรไฟล์ความมั่นใจหลายๆอย่างของคุณหมอถูกไหมอ่ะ
ถูกแต่เพราะฉะนั้นไอ้ราคามันพูดไม่ได้บางคน 25,000อย่างอีรุตอย่างเงี้ย
อืม
อืม
รุตรักผู้ชายมาก
อืม
ฮะ
นอนขึ้นเตียงพร้อมผู้ชายจับมือกันด้วยนะ
แล้วคืออะไรคะ
อืม
ฮะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับจมูกอะพี่
อ้าว
จับมือกันทำจมูกเหรอคะ
ผู้ชาย25,000
ไปทำจมูกด้วยกัน
รุดเก็บเงินแทบตาย50,000ทำจมูกคู่กับผู้ชายจับมือกันนอนจับมือกันนะเวลาอยู่เตียง
อ่า
หนูก็งงจับมือทำอะไร
ปรากฏผู้ชายทำออกมาล้อหลอกของอีรุดเบี้ยวไง
ว้าย
กระทั่งหมอคนเดียวกันด้วยซ้ำ
เฮ้ย
โอเค
หมอคนเดียวกันผ่าที่เดียวกันนะ
อยู่ที่ดวงเหรอ
ไม่แต่บางทีมันก็อยู่ที่
ตักเนาะ ผ่าที่เดียว
อยู่ที่รูป
โครงสร้างจมูก
มันอยู่ที่โครง
หน้า
หน้าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่า ไม่ได้ข่าวว่า25,000ออกมาสวยๆมี
อ่า
อืม
ถามว่า50,000ออกมาเน่ามีไหมมี
เออ50,000แล้วแก้ก็ยังมีอะไร
ก็นี่
แต่แสนหนึ่งโอเคทั้งมันหลักแสนปุ๊บมันก็แก้แต่คือโอเคละมันอยู่ที่ service หลังจากนั้นว่าโอเค
อืมอืม
อืม
ล้างแผลยังไงการดูแลการติด
อืม
เหมือนประกันหลังการขายเนาะมันว่า
เชื้อยังไงอะไรยังไง ฮะ
บอสจะรู้แบบเกิดอะไรขึ้นจะดูแลรับผิดชอบยังไง
รับผิดชอบกันยังไง
อ่ะอย่างบางคนไปทำถึงเกาหลีอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออ
กลับมาแก้เมืองไทยกันนะ
อ๋อ
อ่ะเยอะแยะ
ใช่มีคนพูดเหมือนกันมีคนพูดเหมือนกันว่าทำเมืองไทยสวยกว่า
บางคนอ่ะที่บอกที่พี่บอกเคสเป็นล้านๆอ่ะไปถ้าไปทำเกาหลีกลับมาแก้เมืองไทยหมอคิดล้านนึง
อ๋อ
บอกทำไมไม่คิดจะทำเมืองไทยตั้งแต่แรก
เพราะว่างานแก้ยากกว่า
แก้ยากกว่างานใส่เนาะ
งานแก้มันยากกว่า
ยากจังเลยอย่างเงี้ยเนาะ
อืม เนาะ
เออ
สงสารน่ะเห็นเมื่อกี้แล้วสงสารเลยอะ
ใช่แต่ว่าคือผู้หญิงอะเนาะหน้าตามันสำคัญอะ
เรา
อ๋อจริงมันทำความ
มันคือเรื่องทางใจ
เราไปเปิ
มั่นใจด้วยอ่ะ
อย่างเดียวเลย
ดภาพที่แบบไม่แบบเมื่อกี้เรายังมีเซ็นเซอร์เพื่อความอะไรเนาะแต่ภาพที่วันนี้ในโซเชียลโอ้โหแบบแม่มันน่ากลัวมากเลยแบบเขาจะหายใจยังไงแม่
อืม
อืม
เหมือนเคสเรื่องเนาะคุณแจ๊สเนาะมีทิฟฟานี่
อืม ใช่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 เอ้ย หมอใช่หมอคนคลินิกเดียวกันปะ
ไม่คลินิกเนี้ยเขามีชื่อเสียงมานานแล้วเธอ
อืม เรื่องนี้
เรื่อง
เรื่องนี้
อ่า
ต่อคุณแจ๊สทั้งเมืองทองนะ
ความจริงเราเคยเล่าคลินิกนี้มาหลายรอบหลายเรื่องแล้วลูกหลายรอบแล้ว แต่แค่ไม่ได้บอกชื่อข่าวว่าผลงานสร้างชื่อเขามีเยอะไง
อืม
แล้วเขายังเปิด
ลูกแต่เวลาปรากฏ
ไม่แล้วเขาติดคุกมาแล้วเขาก็เอา
คลินิกกันต่อได้อย่างนี้เหรอ
ไม่มันต้องไม่มีใบเขาต้องโดนถอนใบไอ้นี่แล้วนะ
เออ
ไปประกอบ
แปลว่ามัน
ก็ถ้าไม่เป็นข่าวก็ไม่รู้ไหม
โรคจิตเนาะ
อุ้ย
ไม่แต่มันก็ข่าวดังก็คืออันนี้คลินิกต้องถูกปิดแล้วนะถ้าขนาดนี้แปลว่าคุณเอาหมอที่แบบไม่มีใบประกอบวิชาชีพมาทำงานแล้วก็เนี่ยเกิดเป็นความเสียหายอย่างเงี้ย
ค่ะ ถูกปิดแน่นอน เนาะ
อืม
เอ้า
อืม
ก็ต้อง จริงๆเข้าใจว่าวันหนึ่งโลกเราจะถึงโลกที่แบบเราจะทำศัลยกรรมกันแบบว่าเหมือนเข้าฉีดสิวอะ
อืมอืม
จริงแต่คุณก็ดูสักนิดนึงดีกว่า
เลือกหน่อย
อย่างแรกดูโครงหน้าเราก่อนแล้วสิ่งที่หมอจะต้องอธิบายตั้งแต่แรกก่อนเลย
ความเป็นไปได้เออความเป็นไปได้
ความเป็นไปได้โอกาสทะลุบางทีทำมาแล้วทะลุก็เยอะ
อืมอืม
อืม
เออเนี่ยคน
จริง นะ